บีบน้ำมันโกโก้สกัดเย็น ยามบ่ายๆเป็น EP ที่สอนให้ใช้อุปกรณ์ บีบน้ำมันโกโก้สกัดเย็นนะครับการบีบน้ำมันมี2แบบ นะครับ1คือบีบร้อนซึ่งตลาดในการบีบร้อนเนี่ยตอนนี้คือไม่ค่อยนิยมนะครับตอนนี้ตลาดนิยมบีบเย็นนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์แบบ DIY แบบนี้นะครับเครื่องบีบน้ำมันโกโก้สกัดเย็นนะครับ ก็จะมีตัวคานนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็มีถัง ที่ค่อนข้างหนักนะเป็นอลูมิเนียมหนานะครับ เป็นถังที่มีอลูมิเนียมหนาแล้วก็ จะต้องหนา กว่าอลูมิเนียมทั่วไปเพราะว่าการกดนะครับน้ำหนักกดอยู่ที่ประมาณ10 ตันนะครับมีถังนะครับหลังจากมีถังเนี่ยเราก็จะต้องมีถุงไมคอนนะครับอันนี้คือผ่านการใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับก็จะมีถุง2ชั้นนะครับมี2ชั้นนะครับเป็นถุงไมคอน นะครับเราก็จะ ใส่ในแกนกรองนะครับที่เป็น รูตะข่ายเป็นอลูมิเนียมเป็น food grade เช่นกันนะครับฐานต้องหนานะครับเพราะว่าแรงกดที่ลงมาเป็นตันนะครับเป็น10 ตันนะครับขั้นตอนคือเรายัดถุงลงไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ วาง ไว้ในเครื่องเลยนะครับจากนั้น จะต้องไปเอาซอสที่ทำการ grinding นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ซอสที่ทำการ grinding มาจัดองค์ประกอบก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเทซอสลงไป ง่ายต่อการเทซอส น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ เราจะมีเครื่องโม่ใช่ไหมครับที่เป็นซอสแบบนี้นะเนี่ยคือเรา grinding ประมาณ2 วันนะครับเนื้อช็อกโกแลตกับ น้ำมันก็จะรวมกันนะครับเราก็แค่เท ลงไปในถุงครับ ประมาณ2 กิโลนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราจะได้เนื้อช็อกโกแลตเท่าไหร่นะ เราก็เอาซอสช็อกโกแลตลงไปนะครับแล้วก็ ทำการ ผูกปากนะครับ ผมต้องการคนช่วยนะครับอันนี้เรา เป็นวิธีบ้านๆนะครับแล้วก็ ผูกปากถุงช็อกโกแลตนะครับ ต้องผูกแน่นนะครับถ้าไม่แน่น เดี๋ยวมันกระเฉาะออกมานะครับ ผูกปากให้แน่นเลยนะครับ แน่นนะครับ สุดแรงเกิดของลุงต่อยเลยนะครับ สองชั้นครับผม มาสองชั้นครับ โอเค ครับ อันนี้คือมัดปากถุงนะครับ หรือว่าใช้สายรัดก็ได้แต่ว่าผมใช้ เชือกรัดมันจะแข็งแรงที่สุดนะครับ เมื่อรัดเรียบร้อยนะครับ เราก็นำแกนม้วนนะครับจับถุงนะครับเทคนิคก็คือจับถุงม้วนนะฮะ ม้วนนะครับ ถุงม้วนนะครับ แล้วก็ นำแกนนะครับนี่คือแกนสังเกตว่า หนามากๆนะครับอลูมิเนียมมันจะหนามากๆนะครับ กดลงไป นะครับ ตอนนี้ก็คือ พร้อมนะครับ พี่ต่อยครับเชิญครับผม ตอนนี้ก็คือใช้แกน นะครับ ครับ เหล็กครับพี่ต่อย นะครับเหล็กอัดนะครับอยู่ในกล่องครับพี่เฮียงอยู่ในกล่องอยู่ตรงนู้นครับ เอามาแล้วครับมาแล้วครับเฮียงครับมาแล้วครับโอเคครับ อันนี้เราวางลักษณะอย่างนี้นะครับเหล็กอัดนะครับ โอเคนะครับเราก็ นำ คาน นี่ครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ทำการอัดเลยครับ การอัดน้ำมันโกโก้นะครับ เราจะ อัดไปเรื่อยๆนะครับอัดไปเรื่อย จนเครื่องอัดไม่ไหว นะครับ นี่ครับ นี่อัดไปอย่างนี้ครับ อัดไปเรื่อยๆครับ อัดจนไม่มีแรงอัดนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกมาในช่องนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมานะครับ คือการอัดแบบมือกับไฮดรอลิกต่างกันที่ ถ้าแบบไฮดรอลิกกดปุ่มปื๊ดได้เลยนะครับแต่สตาร์ทที่ตัวละ 250,000 ชาวบ้านทำไม่ไหวแต่ตัวนี้นะครับ อัดมือ ชุดหนึ่งประมาณ 25,000 ครับชาวบ้านทำได้ นะครับ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คือพออัดแล้วก็คาไว้อย่างเงี้ย ให้มันเหล็ก อัดใช้หลักการเดียวคล้ายกับไฮดรอลิกอัดเหมือนกันอัดแล้วน้ำมันก็จะมาออกนะครับสังเกตครับมาดูน้ำมันกันนะครับทุกคนครับเห็นน้ำมันไหมครับ ไหมครับน้ำมันไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับน้ำมันนะครับไหมฮะ น้ำมันออกยัง
แล้ว
ใสไหมนะครับ แล้วก็อัดไปใหม่ อัดไปจน ไม่มีแรงจะอัด อัดจนไม่ไหวคือการอัดแบบสกัดเย็นแบบไฮดรอลิกมือนี่นะครับ คืออัดปุ๊บเราปล่อยไม่ได้เราต้องปล่อยให้คานอัดไปเรื่อยๆนะครับแรงที่กดลงไป10 ตันนะครับมันก็จะอัดไปเรื่อยมันจะไม่เร็วแบบไฮดรอลิกนะครับและนี่คือเป็นการสกัดมือเป็น ป๊อปประดิษฐ์แบบง่ายนะครับเพราะว่าเกษตรกรจะมีเงินไปซื้อระบบไฮดรอลิก2 ล้านบาท ธกส.ยังผ่อนไม่หมดเลย นะครับก็ใช้วิธีของผมนะครับ ทุกอย่างจะต้องใช้เหล็กหนาหมดนะครับเพราะว่าตัวอลูมิเนียมนะครับจะต้องใช้อย่างหนานะครับเดี๋ยวน้ำมันโกโก้ก็ในถ้าในตอนนี้ในถังนี้ครับพอสมควรแล้ว อัดอีกครับ นะครับ อัดไปเรื่อยๆครับ นะครับพออัดปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกมา อยากให้เห็น พี่เอ็มมีไม้พายไหมครับจะได้เทน้ำมันออกมาให้ดูนะครับ อัดจนแห้งครับ วิธีอัด ไปเรื่อยๆครับอัดไปเรื่อยๆครับพี่เอ็นครับกวาดน้ำมันเลยครับ พี่หน่อยครับขอ เห็นไหมครับน้ำมันออกมาเห็นไหมครับ เห็นน้ำมันไหลโชกไหม จับตะแคง เรียบร้อยนะครับ อันนี้ น้ำมันโกโก้สกัดเย็น ออกมาแล้วครับ ส่วน เราจะไปกรองให้ใส ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือต้องไปผ่านฟิลเลอร์ผ่านตัวไส้กรองธรรมดานะครับ ก็จะมีบอกให้กรองไงให้ใสนะครับแต่นี่คือน้ำมันโกโก้สกัดเย็นนะครับ 100% นะครับยังไม่หมดนะคือ อัดไปจนไม่มีแรง จนมันเป็นเค้กครับอัดจนไม่มีแรง คือถ้ายังมีแรงแปลว่า
ยังไม่
ยังไม่เสร็จ อ่านไปเรื่อยนี่เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดเวลาทำ โกโก้เค้กนะครับแต่เป็นวิธีที่ ช้าสำหรับ อุตสาหกรรมมันไม่ทันอุตสาหกรรมเราจะใช้เครื่องใหญ่อัดเลยปื๊ดอันนี้คือเราอัดมือ เป็นวิธีอัดน้ำมันแบบชาวบ้านนะครับแบบบ้านๆ อัดไปเรื่อยนะครับในระหว่างอัด พอเราอัดได้ที่ปุ๊บ ต้องรอนะครับ ถอดเลยไม่ได้นะก็คือต้องให้ แรงอัดไปเรื่อยๆจนด้านในเป็นโกโก้เค้กนะครับเป็นโกโก้เค้กแข็งๆ เมื่อมันบีบน้ำมันจนหมดถึงจะเอาโกโก้เค้กอันนั้น ไปปั่นเพื่อเป็นผงโกโก้ นะครับอันนี้คือเราอัดอันนี้คือเครื่องมือแบบอัดน้ำมันแบบบ้านๆนะครับ อัดน้ำมัน นะครับ ขั้นตอน การอัดน้ำมันโกโก้เบื้องต้น ก็มีเพียงแค่นี้นะครับแต่การอัดน้ำมันโกโก้แบบบ้านๆนะครับเป็นการประดิษฐ์แบบง่าย นะครับ มันจะไม่เร็วแบบไฮดรอลิกนะแต่เป็นวิธีที่ชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องการทำน้ำมันโกโก้สกัดเย็นนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับอุปกรณ์สำคัญก็คือจะต้องมีเครื่อง grinding 1ตัว แล้วก็ต้องมีคานอัด1ตัวนะครับแล้วก็เพื่อให้ได้อย.ก็คือเราจะต้องใช้ ถังที่เป็นสเตนเลสแล้วแบบหนาด้วยนะครับก็คืออย่างน้อยก็คือต้อง10 ถึง 12 มิล นะครับซึ่งแผ่นหนึ่งราคาหลายหมื่นบาทผมก็เลยเวลาทำเนี่ยทำเครื่อง สกัดน้ำมันนะครับผมก็จะรวมออเดอร์นะครับ หลายๆครั้งหลายๆคนแล้วถึงจะไปผลิตรอบหนึ่งเพราะว่าสเตนเลส304 306ที่เป็นเกรดอาหารเป็น food grade นะครับราคามันสูงแล้วก็เวลาซื้อมาคือเราซื้อมาทั้งแผ่นนะครับเราก็เลยต้องผลิตรอบละ10เครื่องนะครับคนที่อยากจะสกัดน้ำมัน โกโก้สกัดเย็นนะครับก็ต้อง เข้ามาจองแล้วก็ต่อคิวนะครับเครื่องนี้คือผลิตเป็นเฉพาะเป็นลูกค้าเป็นเคสๆไปเราไม่ได้มีจำหน่ายแบบถาวรนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากลุ่มตลาดผู้บริโภคกลุ่มแปรรูปแต่ละเขตพื้นที่จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่านี่คือการสกัดน้ำมันโกโก้สกัดเย็นแบบง่ายแบบชาวบ้านนะครับมันจะมีขั้นตอนในการทำเวลาอัดน้ำมันครั้งหนึ่งมันก็ต้องรอนะครับพอได้จังหวะเราก็อัดใหม่ นะครับ นะครับอัดจน ไม่มีแรงอัดครับ อัดไปเรื่อยๆครับน้ำมันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจนมันแห้งเป็นโกโก้เค้กนะครับเมื่อได้ก้อนเมื่ออัดแห้งเป็นโกโก้เค้กเอาโกโก้เค้กนะครับไปปั่น มันก็จะเป็นผงโกโก้แบบที่เรา ใช้ชงกันนะครับหลายคนที่ ทำช็อกโกแลตแล้วเอาไปชงแล้วมันไม่ยอมเป็นผงสักทีเพราะว่าน้ำมันโกโก้มันเยอะต้องใช้วิธีนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการสกัดโกโก้ แบบสกัดเย็นนะครับสำหรับคนที่ อยากจะมีเครื่อง บีบน้ำมันโกโก้เป็นของตัวเองก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 063-145-4486 นะครับแล้วก็เบอร์ประจำอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 062-5656668 นะครับเครื่องบีบน้ำมันโกโก้สกัดเย็นแบบมือแบบชาวบ้านเนี่ยนะครับ รับผลิตนะครับจะต้องรอลายผลิตนะครับประมาณ 10 ถึง 15 วันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาสั่งเครื่องก็ต้องมีการวางมัดจำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก็จะผลิตตามจำนวนคนที่อยากใช้นะครับรอบนี้ ใครที่สนใจ อยากใช้เครื่อง บีบน้ำมันสกัดเย็นฝีมือคนไทยนะครับก็ติดต่อมานะเบอร์ผมที่เบอร์ประจำอยู่แล้วหลายคนก็รู้จักแล้วครับที่เบอร์ 062-5656668 จำง่ายเบอร์เดียวทั่วไทยนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับถ้าโทรไม่ติดก็พยายามโทรหน่อยเพราะว่าหลากหลายคนที่โทรเข้ามานะครับหลายปัญหาที่เกี่ยวกับโกโก้ผมก็ใช้ตรงนี้ครับเป็นเวทีเพื่อให้คนเนี่ยเรียนรู้วิธีแปรรูปโกโก้อย่างง่ายนะครับอันนี้คือเครื่องลิขสิทธิ์มีไหมไม่มีนะครับเพราะว่าการผลิตเครื่องสกัดเย็นนะครับต้นทุนในการผลิตที่เป็นสแตนเลสมันราคาสูงมากนะครับแล้วก็ต้องใช้ความเฉพาะทางของช่างนะครับเพราะต้องมีช่างสแตนเลสที่เขาเชื่อมที่ไร้รอยต่อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นตามดอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นความรู้เฉพาะทางฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่อยากมีลิขสิทธิ์คือใครที่เอาไปประดิษฐ์เองได้เราไปลองไปประดิษฐ์ดูนะครับแล้วก็น้ำหนักเหล็กน้ำหนักคานนะครับต้องลองถ้าอยากทำอันนี้คือให้ลอกนะเป็นสินค้าที่ทำให้ลอกนะครับเพื่อที่จะสามารถแปรรูปแล้วก็ทำน้ำมันโกโก้ขายเองได้ทำเนยขายเองได้นะครับแล้วก็ทำโกโก้ powder ขายเองได้นะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์1ตัวนะครับถ้าท่านที่สนใจอยากจะเป็น partner ผมนะครับ1จังหวัด1คนนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมเหมือนกันนะครับ 062-5656668 ครับเรื่องโกโก้เรื่องการแปรรูปโกโก้ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับเรียนรู้พัฒนาต่อยอดอาชีพในการจำหน่ายแปรรูปโกโก้ด้วยตัวเองแล้วปัญหาโกโก้ปลูกแล้วไม่มีที่ขายก็จะหมดไปในที่สุดนะครับฝากไว้นะครับกดติดตามกด subscribe ช่องอาจารย์ป๊อปด้วยนะครับสวัสดีครับ